BMW F สามสิบสี่ คันนี้นะคะนำรถเข้ามาจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย ลูกค้าบอกว่ามาด้วยอาการก็คือ
เบรกมีเสียงดัง
เบรกมีเสียงดังนะคะ
ใช่ อันดับแรกเลยมาเรื่องเบรกก่อนครับ
อ่า อ่าแล้วมีอะไรอีก
เรื่องเบรกเสร็จก็เอาเดี๋ยวเราคุยเรื่องเบรกกันดีกว่ามา
อ่ะได้ไป
เรื่องเบรกเนี่ยครับ ก็นี่ครับเห็นไหมอันนี้ <laughs> เรียกว่าเหล็กเบรกเหล็กไปแล้วเนี่ย
โอ้ยยามันหายไปเลยเนาะ
นี่ นี่ครับเหล็กเบรกเหล็กนี่ครับ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
ทั้งทั้งที่มีเซ็นเซอร์นะ บี เอ็ม มีเซ็นเซอร์นะเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
เซ็นเซอร์ยังถูกเพิ่งถูกกินไปนิดนึงนะครับ
อ่า
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนะหมดไปแล้วนะครับ มันอยู่ด้วยกันนี้
โอ้แต่ว่าเซ็นเซอร์ไม่ขึ้นไอ้ไฟเตือนไม่ขึ้น
อ่า ไฟยังไม่เตือนนะครับเดี๋ยวเราจะบอกเหตุผลว่าทำไมนะครับ
ไอ้ยา ค่ะ อืมอืมอืม
ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้และทำไมเราถึงต้องทำ
เออ อ่า
แบบนี้ดีกว่าแก้ไขเนาะ
อ่า อ่า
ผ้าเบรกนะครับ ก็เลือกอะไรไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนอย่างเดียวเนาะเปลี่ยนทั้งผ้าเบรกทั้งผ้าทั้งจานเบรกแล้วก็
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
ทั้งเซ็นเซอร์เบรกนะครับ
ค่ะ
ก็คือเปลี่ยนครบชุดทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยข้างหน้าเนี่ยต้องเปลี่ยนก่อนเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยหนึ่งจานต่ำกว่าสเปคแล้ว
อ่า อ่า
แล้วก็จานคดงอด้วย
ค่ะ
แล้วก็ผ้าเบรกก็ถึงเซ็นเซอร์แล้ว
ค่ะ อ่า
ก็เลยเปลี่ยนไปทีเดียวเลยทั้งหน้าและหลังเนาะ
อ่า ซึ่งในรายการเหล่านี้เราแจ้งให้ลูกค้าทราบแล้วเรามีคลิปวิดีโอแจ้งลูกค้าเลยเพราะว่าลูกค้าจะได้สบายใจว่าเราไม่ได้โมเมเนาะอ่ะแล้วยังไงต่อ
ใช่แจ้งสภาพก่อน ใช่ ใช่ครับ ก็เนี่ยครับ อันนี้ผ้าเบรกผ้าเบรกหลังก่อนนะอ่ะ
อืม อ่า
เราเทียบกันดูนะครับ สิ่งที่หมดนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมความต่างของผ้าเบรก
โอ้ หายไปเยอะมากเลยอันตรายมากเลยนะเนี่ย
ใช่ก็คือ มันมันไม่ไหวแล้วข้างหน้าหลัง
ทั้งหน้าทั้งหลังเลย อ่า
ไม่ใช่ อันนี้หน้าอ่ะที่เราต้องเปลี่ยนก่อนเพราะว่าอีก
คุณตาใจเย็นอ่า
ไม่น่าจะเกินเดือนสองเดือนเนี่ยแล้วก็จะต้องหมด
โอ้
แล้วก็ถ้าเซ็นเซอร์ยังไม่เตือนเนี่ยก็จะก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ซึ่งอันตรายต่อการขับขี่นะครับ
เฮ้ยอันตรายมากเลยอ่ะคุณผู้ชม
เรื่องเบรกนี่ค่อนข้างสำคัญเนาะ
อืม ใช
แล้วก็มีเพิ่มเติมก็ตรวจเช็คระยะเนาะเช็คระยะเพิ่มเติมก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกล้องนะ
่ อ่า ค่ะ อ่า
เพราะว่าเช็คระยะมันเด้งขึ้นหน้าจอพอดีเนาะอีกประมาณพันพันโลลูกค้าก็เลยเปลี่ยนไปเลยนะครับ
อ่า ใช่ก็เช็คซะอืมอืม ค่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปเรื่องอื่นเดี๋ยวเราจะลืมกันเพราะเราจะไปข้างหน้ากันเรื่อยๆทำไมเซ็นเซอร์เบรกมันถึงไม่เตือนคุณต้า
มามาเดี๋ยวพามาดูข้างหลังดีกว่า
อันนี้สำคัญมากอันนี้เหมือนว่าเป็นใจความสำคัญ
ที่เราพูดกันทุกๆคลิปเนาะว่าเวลา
เพราะว่าเป็นระบบที่เราต้องการจากรถกลุ่มนี้อยู่แล้วว่าถูกไหมอ่า
ใช่เพราะว่าเรา ที่เราบอกทุกคลิปไงเช็คระยะเนี่ยของเราอาจจะถอดล้อเช็ควงเช็คเบรก
อ่า ค่ะ
หล่อลื่นจาระบีสลักเบรกนี่ฮะจาระบีสลักเบรกสำคัญยังไงเนี่ย
อ่าสิ่งที่เราเจอคืออ่า
จาระบีเนี่ยเห็นไหมมันฝืดเห็นไหม
อืม ค่ะ
พอสลักมันฝืดเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเบรกแบบก้ามปูเนาะพอสลักมันฝืดแบบนี้ครับมันค้าง
ค่ะ อืม โอ้ย
มันค้างมันเลยกินข้างเดียวไงเลยกินข้างนอก
อ่า
แล้วคันนี้โชคร้ายหน่อยนะครับ มันค้างมันอยู่ข้างนอกนี้นะ
ค่ะ
พอมันค้างเนี่ย มันไม่ขยับใช่ไหมมันก็ถูแต่ฝั่งนี้อย่างเดียว
อ่า ค่ะ อ่า
ซึ่งถูฝั่งข้างนอกจนหมดฝั่งข้างนอกเนี่ยมันไม่มีเซ็นเซอร์
ค่ะ อ่า
มันก็เลยเซ็นเซอร์ยังไม่เตือนไง
อ๋อมันก็ไม่โดนไง
ยังไม่โดนเซ็นเซอร์ใช่
อ่า
อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องถอดล้อแล้วก็
ออกมาเช็ค
เนี่ยจาระบีเนี่ยที่ผมบอกว่ามันจะสำคัญนะให้เป็นเบรกก้ามปู
อืม พวกเราอัดจระบีให้เกือบทุกคันเลยเนาะ
เนี่ยครับ
ที่เช็คระยะ
ใช่เราต้อง
โอ
ต้องมาหลุดเรื่องทุกๆหมื่นโลครับก็ตีเฉลี่ยเนาะว่าเขาให้มาแล้วการเช็คระยะทุกหมื่นโลเนี่ยทำไมเราถึงต้องทำแล้วทำไมมันถึงนานก็เนี่ยครับเราต้องถอดมาล้างทำความสะอาดเนี่ย
้ อ่า ใช่ อืม เนี่ย
<laughs> ไม่ล้างนะ
เออใช่
ถอดล้างทำความสะอาดนะครับ หมดเลยทุกคันนะเราเราที่มาเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำเครื่องกับเราเนี่ย
อ่า ค่ะ
ก็จะได้รับ พวกนี้แหละอันนี้เรา
บริการนี้ไป
อันนี้เราไม่ได้คิดตังค์เพิ่มเลยนะ
ไม่ได้คิดใช่ใช่
ใช่อันนี้เราทำให้อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำนะครับบางคนว่าเอ๊ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แค่เปลี่ยนถ่ายก็ได้ก็ก็ได้เหมือนกันนะครับคุณอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ได้เหมือนกันเออ อ่าคือ
ก็ถ้าโชคดีไปที่เจอแบบเจอก่อนแล้วก็เอาเข้ามาได้อะไรเงี้ยบางทีเรา
อ่าอ่า
วิ่งไปต่างจังหวัดหลายวันรู้หลายวันอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
ซึ่งจะอันตรายมากเลยเพราะว่าเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ไม่ถึงแต่อีกฝั่งหมดแล้วเงี้ยครับ
ใช่ อ่ะอันนี้อันนี้ต้องอธิบายที่เราพูดกันบอกว่าเพราะว่าจริงๆเราเจอคำถามนี้บ่อยมาก
ก็เกิดขึ้นได้หมด
<coughs> ก็แค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคือของบริการของทางร้านเนี่ยไม่ได้แค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของที่ร้านไม่ใช่มาถึงจับถอดดึงออกแล้วเติมเข้าไปของเราเนี่ยค่ะการเช็คระยะก็คือจะเตรียมความพร้อมเช็คความพร้อมของการใช้รถบนท้องถนนให้คุณผู้ชมด้วยใครมองว่าอะไรใดๆก็ตามแต่สำหรับสำหรับร้านเราเรามองว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นความพร้อมของการใช้งานของลูกค้าในการใช้รถบนท้องถนนนะคะฉะนั้นเรื่องนี้ผมฝากไว้นานนิดนึงแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วจะได้อุ่นใจนะคะว่ารถเนี่ยพร้อมใช้งานละเอาล่ะไปต่อเมื่อกี้คุณต้าจะไปต่อน้ำมันเครื่องเรียบร้อย
ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ ต่อมา โอเคก็คือมาทำเบรกเนาะ
เบรกน้ำมันเครื่อง
ก็เจอนี่ ยาง
พุทโธ
นี่ครับก็คือ
นี่มันแตกนี่
นี่ครับ ก็เลยแจ้งลูกค้าว่าไม่ไหวแล้วจริงๆนะ
โอ้ เอาอีกยา
อันนี้ยางหลังนะ ยางหลัง
มันก็คือสึกตามอายุมันใช่ไหมคุณต้าอาการแบบเนี้ย
ใช่ใช่ครับ ซ้ายขวานี่
โอ้ยยาอันนี้คู่หน้าหรือคู่หลังเนี่ย
คู่หลังอันนี้คู่หลังครับ
คู่หลัง โอ
นี่ครับอันนี้คู่หน้าคู่หน้าก็เมต่างกันนี่ฮะเห็นไหม
้ นักรบจริงๆคันนี้
นี่ครับเห็นไหม
ค่ะ
ไม่ได้ต่างกันเลยใช่
อุ้ยฉีกหมดเลยอ่ะมันสึกมันหมดอายุแล้วล่ะหวั่นว่านะ
ใช่ก็เลยบอกลูกค้าว่า
อ่าค่ะ
เอาที่ลูกค้าว่าเอาที่สำคัญก่อนก็เนี่ยก็เนี่ยค่อนข้างที่สำคัญละ
ก็เนี่ยสำคัญ
ทั้งยางทั้งเบรกเนี่ยครับแล้วก็
โอเค แล้วทีนี้ทำไมเลือกเป็นคัมโฮตัวใหม่เป็นยังไงเล่าหน่อย
คุ้ม ตัวนี้เป็นคาโม บีเอสเจ็ดสองนะคืออันนี้รถส่วนตัวเราก็ใช้ด้วยยี่ห้อนี้เนาะก็ถือว่าคุ้มคุ้มราคาแล้วกันเนาะเรียกว่าคุ้ม
คัมโฮ ค่ะ <laughs> อืมอืมจากประสบการณ์เรา
คุ้มราคาเพราะว่าเราใช้รถปีหนึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันปีหนึ่งตีประมาณสักสี่หมื่นโลครับ
อืม
ประมาณแล้วอันนี้ค่อนค่อนข้างคุ้มราคาวนๆเนี่ยนะหลง
คุณต้าขับไปไหนเหรอ <laughs> เอา
<laughs> ที่หลงนี่คุณหวานขับนะไม่ใช่ผมขับ
<laughs> เอา ขายกันเฉยเลยโอเคเรากลับกันมาเรื่องงานเราก็คือ
<laughs> หลง หลง
<coughs> จากที่เราใช้แบรนด์นี้นะคะตัวสเปคนี้ไม่ใช่สเปคนี้ฉันต้องบอกว่าแบรนด์นี้เนาะแล้วก็รุ่นนี้เนาะถือว่าใช้ได้แล้วก็ราคาคุ้มค่าอ่าถือว่าดีแล้วก็คุ้มค่าฉะนั้นเราจึงแนะนำจริงๆเราจะไม่ได้เสนอตัวเดียวนะเราจะมีตัวเลือกให้ลูกค้านะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าหนึ่ง สอง สามแล้วแต่ลูกค้าเลือกซึ่งลูกค้าก็ตัดสินใจเลือกเป็นคัมโฮเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเคอ่ะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคุณต้านี่
ก็เนี่ยครับก็สำหรับงานเช็คระยะนะเราก็ตรวจสอบเรียกได้ว่าทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแบรนด์นะสอบถามเข้ามาได้ครับก็
อืม ใช่
จะใช้เวลานานนิดนึงเหตุผลเพราะอะไรก็เนี่ยอันเนี้ยคือเห็นผลเลยนะครับเราพูดไปบางทีอาจจะไม่เห็นภาพเอ๊ะทำไมต้องหล่อลื่นจระบีทำไมที่อื่นเขาแค่เปลี่ยนถ่ายก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็คือในระยะยาวนะครับเราป้องกันไว้ก่อนแล้วก็เราสามารถตรวจเช็คได้ก่อนว่าผ้าเบรกเราหนาเราบางนะจากที่จะ
ค่ะ อ่า อ่าอ่า ใช่ใช่ อืม
จะเขาเรียกว่าจะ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 เสียน้อยๆนะครับในการ
ค่ะ
ในในการเช็คเนาะ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็ต้องจัดชุดใหญ่ไปเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้สักอย่างละ ก็ประมาณนี้
โอเค ถ้างั้นก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ ย้ำทุกๆคลิปและหลังๆ มาจะย้ำกับคุณผู้ชมกับคุณลูกค้าบ่อยๆ ว่ามากกว่าความสวยงามของรถคือความปลอดภัย
ใช่แล้วครับ
ในการใช้รถบนท้องถนนนะคะ ในการใช้รถนะนะ รถจะต้องพร้อมนะคะ ทุกสิ่งอย่างจะต้องพร้อมเพื่อที่ลดหลั่นเขาเรียกเปอร์เซ็นต์ในการที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
ใช่แล้ว
รถพร้อมเราพร้อมไปลุย หากคุณผู้ชมท่านไหนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วถูกใจแล้วรู้สึกว่าคลิกการทำงานของพวกเรา สามารถติดต่อสอบถามมาตามช่องทางที่หวานให้ไว้นะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากค่ะ